ได้ทั้งสนุก ได้ทั้งความรู้ดูโอเคยูไลค์ วันนี้โอเคยูไลค์จะพาคุณไปชมการแข่งขันกระโดดน้ำผาดโผนชิงแชมป์โลกที่ประเทศนอร์เวย์หรือ เดธ ไดวิ่ง ซึ่งเป็นกีฬาบ้าบิ่นและเสี่ยงตายที่สุดในโลก โดยผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องกระโดดจากความสูง สิบ เมตร ลงมาที่น้ำด้วยท่าสุดเท่ และคิดคะแนนจากการโพสท่าค้างกลางอากาศให้นาน และทำให้น้ำแตกกระจายได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะโดยกีฬาชนิดนี้มีจุดเริ่มต้นจากกลุ่มนักศึกษาเด็กมหาลัยที่อยากโดดน้ำแหกกฎ เล่นไปเล่นมาก็จัดให้มันเป็นเรื่องเป็นราว เป็นการแข่งขันระดับโลกมันซะเลย เริ่มที่ผู้แข่งขันคนแรกที่มาพร้อมกับกางเกงเจเจสีสดใส เขากระโดดออกไปแล้วพร้อมกับท่าตะเบะแบบตำรวจคนต่อมานี้ดูจากน้ำหนักแล้วไม่ธรรมดาแน่นอน เขาพุ่งออกไปด้วยท่าวานเกยตื้น ตูม ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์พ่อหนุ่มคนนี้หน้าตาหล่อไม่เบากับทรงผม skinhead แล้วเขาก็กระโดดออกไปด้วยท่าเสยผมถึงแม้จะไม่มีผมให้เสยคนต่อไปเป็นหนุ่มเครายาวในเสื้อสีฟ้าดูดุดัน และเขาก็ขอใช้ท่ากระโดดกลับหลังถอดเสื้อ โอ้ ทำได้ยังไงเนี่ยชายคนนี้เขาไม่ได้มาคนเดียว แต่เขามีเพื่อนมาด้วย แล้วเขาจะทำยังไง มาดูกัน นี่ไงล่ะ กระโดดข้ามมันซะเลย เยี่ยมมาถึงหนุ่มหล่ออีกคนที่เรียกว่าถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก แต่ถ้าเขาไม่รักงั้นก็ยืนตัวตรงกลางอากาศมันซะเลยคนนี้เป็นหนุ่มหล่อสไตล์เกาหลี ขาวขาวตี๋ตี๋หน้าแบบนี้พิมพ์นิยม และท่าที่เขาใช้ก็คือกระโดดหมุนควงสว่านสามรอบคราวนี้เรามาดูผู้หญิงกันบ้าง กับสาวมาดเท่หุ่นนักกีฬา ซึ่งเธอขอใช้ท่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง เลยต้องตบสองมือ คนต่อมาเป็นสาวชุดดำที่หน้าตาดูจะเอาจริงเอาจังมาก โดยเธอขอใช้ท่ารักนะต้าวานพุ่งใส่น้ำบานแตกกระจาย เธอคนนี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าซ้อมมาหนักมาก หวังว่าจะต้องชนะแน่ แล้วเธอก็ขอใช้ท่า อุ๊ยว้ายตายแล้ว แม่จ๋าหนูลื่นค่ะ และคนสุดท้ายกับสาวชุดแดงสุดร้อนแรง ลีลาของเธอนั้นเด็ดจริงๆ โดยเธอขอใช้ท่านกนางแอ่นหมุนตัวหนึ่งรอบ ว้าว ช่างเป็นการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจมากจริงๆเลยนะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ชนะทุกท่านโอเค คลิปนี้จบแล้ว ไว้ค่อยพบกันใหม่คลิปต่อไปนะ สวัสดีจ้า หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสาร เรื่องราวมีสาระน่ารู้ ก็ให้กดปุ่มติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปใหม่มาปุ๊บก็เด้งปั๊บ มามาให้ไวเลยจ้า ได้ทั้งสนุกได้ทั้งความรู้ ดูโอเคยูไลค์